Hi, my name is Pam Pam Pam.
Let's move out.
FPS ตกเว้ย โอ้โหแหลกชิบหาย อือหือ อือหือ
<laughs> ดับคิว
ลั่นชิบหายเลย นี่
บาเลตกูเอาไง
ไม่อยากจะคุย ยิงโดนกระจกหมดเลยไอ้เหี้ย นี่ลั่นอัดหน้า
อุ้ย เหลือสองเลย
ยังกับปืนกันดั้มเนี่ย
มีบุคคลหนึ่งยิงโดน นี่ไงเอี้ย เจอแล้วเจอแล้วเก็บไปเก็บ เราจะไปเก็บบาเลตกันต่อ
โอ้
รีวิวบาเลตชาวบ้าน
โอ้ ไปกินข้างในบ้านเลย โอ้โห GH
อยู่ส่วนไหนวะเนี่ย
GH แค่ GH
อยู่ส่วนไหนวะเนี่ย
ทางศัพท์ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าปังตออะไรอะไร อะไร โอ้โห L11 Black เมื่อกี้โดนยิงเลยป่ะน่ะ
เขาอยู่ส่วนไหนเนี่ย เขาอยู่ที่เกิดฝั่งเราใช่ไหม
อยู่ข้างบนเฮ้ยมันเก็บ Barrett ได้แล้วเนี่ย
ขณะนี้อยู่ที่เกิดฝั่งเรานะครับ เก็บบาเลตก่อน อาจารย์ได้บาเลต เขาอยู่ฝั่งใครเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย Barrett โอ้ยหลอยอีก
ไม่ทราบว่าเขาอยู่ใคร ฮะ อย่าบอกนะเขาอยู่ฝั่งมันอะ
ใช่ที่ไหนอะ โอ้โห
ไม่มันแปลกๆวะเหมือนเขาอยู่ฝั่งมันเลย
ก็อยู่ฝั่งเรานี่แหละ
เขานะ
เออ
เชี่ยอะไรเนี่ย ไม่ใช่แล้วจิว
ทำไมจะไม่ใช่ โอ้โห
ผิดฝั่งแล้ว โกหกกันได้ใจมาก
อันเนี้ยเปิดเช็คอยู่เลยเนี่ย ยังเห็นอยู่เลยเนี่ย
ไหนจิวอยู่ไหนวะ ไอจิวเขาไปอยู่ฝั่งโน้น
มั่ว
เดี๋ยวพัดตบเดี๋ยวพัดตบลั่น แล้วก็ยังงงอยู่ เก็บบาเลตเล่น เดี๋ยวใกล้ เอาเปล่าบาเลต เอาเปล่า
เนี่ยอยู่เห็นอยู่เนี่ยเห็นไหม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 เห็นไหม
เขาเมื่อกี้เขาอยู่ฝั่งโน้น
โอ้ยมั่ว
มั่วแป้จะสิ
เถียงยังเถียงยังเถียง
มันอยู่ไหนวะเจียว เจียวมันอยู่ไหนอะ เฮ้ยฝั่งนู้นมีบาเลตด้วย
โอ้ยบาเลตเกินเซิร์ฟ
มันอยู่ไหนอะฝั่งนู้นอะ เร็วเร็วเร็วเจียวมาเร็ว เก็บให้ เร็วเร็วเร็วขึ้นมาเร็วเก็บ Barrett ให้อยู่เนี่ย Barrett สองอันอะเร็วขึ้นมาเก็บ เร็ว
ก็หลบหลบไว้ก่อนเซ
มานี่เร็วเร็ว
่
นี่ไงไปหมดเลย Barrett สองอัน สามอันเลยไปหมดเลย
ก็บ อกให้หลบไว้ก่อน
รูปมันจะหลบยัง หมายถึงเก็บมาเก็บรักษาไว้สองอันไม่ใช่เก็บรักษาไว้อันเดียวเข้าใจไหม
โอ้ยมันหลบกำแพง
มันเป็นการเก็บรักษาไว้สองอัน มันมีลูกสองสองอันใช่ไหมเขาก็เก็บไว้สองอัน ทำไมกูชอบมาเกิดตรงนี้อะงงนี่ตรงนี้ เกือบล่วงนั่นไง เอาไอ้เหี้ยแล้วออกยังไงเนี่ย
โอ้โห
อ้าว
Double kill.
ทำไมกูเข้ามาเกิดตรงนี้เลยวะไอ้เหี้ย
ไหนวะไม่เห็นชื่อ
มันเดินข้างบนยาก
เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ย
ไม่ตรงนี้มันเดินกลับฝั่งไม่ได้ ตรงนี้มันต้องเดินมาฝั่งฝ่ายตรงข้ามที่เดียว ถ้าเดินกลับมันไม่มีทางเดินกลับฝั่งตัวเองได้
Blue team win.